โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่ชาวไทยด้วยครับผม ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่ชาวไทยด้วยครับพบรายการ DEAD IN GAMER กับคุณระบาดตอนนี้อยู่ในเกม The Respawn Respawnable นะครับ Able Update Superstar นะครับ ก็เป็นอีเวนต์ตอนนี้นะ แล้วก็วันนี้นะครับ เราจะมาเกรียนโว้ย <laughs> นะครับ เราจะมาเกรียนเซิร์ฟนะครับ แล้วก็พาทำอีเวนต์กันไปด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเนี่ยอยู่อันที่หกอยู่เลยเหมือนเดิม ผมสารภาพแล้วก็ยอมรับตามจริงนะครับ คือผมไม่ได้ทำไม่ได้มาเล่นเกมนี้เลยครับ ไม่ได้เข้าเล่นเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ไม่ได้เข้าแม้แต่จะมารับของอะ <laughs> นะครับ คือแบบถ้าผมจะเข้าทีนึงก็คงจะเป็นช่วงตอนทำคลิปอะเพราะผมติดมากเลย ผมติดดูเออการ์ตูนนะครับ เรื่องอะไรนะ จี ที โอ คุณครูพันหายากอะเป็นหนังเก่า เอ้ยเป็นการ์ตูนเก่านะครับ โอเคนะครับ part ที่แล้วก็เปรียบเทียบสองปืนไปนะครับ ระหว่างปืนลูกซอง Splash กับปืนลูกซองอัตโนมัติ ในวันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์ช่วงที่สอง นะ เดี๋ยวอีเวนต์ต่อไปครับก็จะเป็นเดี๋ยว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  แปลกๆ เดี๋ยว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  อ๋อ ครับผมวันนี้เราก็จะมาเกรียนกันครับ บอกเลยครับคำว่าเกรียนมันมีทุกที่น้อง <laughs> มันต้องเกรียนคำว่าเกรียนมันมีทุกที่นะครับ มาเลย กำลังอ่า กำลังรับข้อมูลที่ ไอ พี นะครับเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ มา <coughs> ไปลุยกันเลยครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ทำคลิปบ้างนะครับ ก็ ทำนะครับ ผมก็ทำหลังเลิกเรียนทุกวันนะครับ ตอนนี้ ทุ่มห้าสิบเก้า <coughs> ผมจะทำช่วงประมาณ ทุ่มสองทุ่มประมาณเนี้ยครับ ครับ ตั้งแต่ประมาณ สองทุ่มนะครับ หรือไม่ก็ทุ่มหนึ่งนะครับ มันแล้วแต่เวลา มาคำว่าเกียร์มันมีทุกที่ครับ ไอ้น้อง <laughs> อ้าวอ้าว ประสาทแดก โอ้โห เจอ ผมจำไม่ค่อยได้แล้วเกมนี้มันเล่นยังไงบ้าง <laughs> คือแบบ คือไม่ได้เล่นเลยนะ จริงๆยอมสารภาพเลยเนี่ยว่าไม่ได้เล่นเนี่ยนะครับ อ้าว เฮ้ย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 ขอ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  แต่ผมก็ไม่ได้หวังมากครับ ผมขอแค่เอาทองนี้ได้แค่ได้ทองก็พอแล้วครับ ขอแค่ได้ทองอ่ะเหลืออีกสองอันเนี่ย อ้าว อีสุด อีสุดดิ <coughs> เน็ตกาก <coughs> อ้าว what what the fuck แม่งทำเหี้ยอะไรกัน โอ้ ตายครับ ตาย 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 อ่ะ อ่ะ โอ้ห้าพันห้า ห้าห้าเก้าเก้า คิดได้ไงวะ อุ้ย เก็บหมดและสดชื่น <laughs> นะครับ อะไรเนี่ย โห อยู่ที่สอง โอ้โห ทำไวกันจังวะ ไวที่ไหนล่ะไอ้ห่า กูไม่ได้ทำมันเลย คือตอนแรกผมคิดว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยผมจะทำให้เสร็จเลยนะครับ แต่กลายเป็นว่ากูติด ซี อาร์ ซี อาร์ อะไร ซี อาร์ เอส เอส ครับ คลาสสิก คลาสสิก อะไรฮะ อืม เฮ้ย อาร์เชดเป็ด ขออนุญาตครับ อันนี้ขออนุญาตแคปไว้สักนิดหนึ่ง นี่ครับ มีเขาเนี่ย มีเชส ลิน พีท เอส อะไรไม่รู้อะ เอ็ม ที เอ็น ไอ ซี ยู นะครับ คุง มี วิส อะไรเนี่ย แล้วก็ โอ บี แซด ที วี คือมันตั้งชื่อช่องของพี่บูมครับ พี่อุ้ม พี่บูม โอ บี แซด ที วี ถ้าเป็นพี่แกมาได้จริงๆนี่แบบโอ้โห โคตรเทพเจ้าอะ <coughs> อ่ะ เร็ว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  นั่นไง โอ พี แซด โอ พี แซด เฮ้ย ไม่ใช่ เอ้ย ไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ย แน่เน็ตช้าไปหน่อยนึง อุ้ย เก็บครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว คือผมลืมไปครับว่าช่วงหลังๆอีเวนต์เนี่ยต้องประมาณ อ่า วันหนึ่งอะหลังจากที่อีเวนต์มันผ่านมาหกวันแล้วเนี่ย คือบอสมันจะออกมายากมากครับ ออกมายากชิบหายเลยอะคือห้องอะอย่างน้อยต้องมีแปดคนนะ มันถึงจะออกมาโคตรบ่อย นั่นแหละ คือเหตุผลที่คุณควรปาร์ตี้กันบ้างนะ <coughs> เดี๋ยว บอสผมยังไม่เจอเลยสักตัวเนี่ย เออ เออ เอาหายไหนหมดครับ เขามา อ่า พูดปุ๊บก็เจอปั๊บ อือหือ แล้วกูจะยิงมีดทำเผือกสักกระเบือเรือแตกเลยวะเนี่ย แล้วทำไมไหนกูเป็นแง่ อ้าว โอ้โห โอ้โห อือหือ ผมนี่ลอง อือหือ เลยนะครับ เร็วๆพี่ เร็วๆพี่ เออ เอา what what the fuck คำว่าสตันมันไม่ได้ผลกับพี่ แต่คำว่าพี่อ่ะ มันมีเดระเบิด <laughs> งงไหมครับ คือคำว่าสตันน่ะมันไม่มีกับผมหรอกครับ เพราะผมมันไม่มีวันสตัน แต่คำว่าพี่อ่ะมันต้องโดนอย่างนี้ เอ้า เอ้า เออ นั่นแหละครับ ค่าไซบอร์กหนึ่งร้อยบวก อ้อ ใจเย็นๆไปไหมเนี่ย <coughs> เชดลิน ทำไมต้องใส่เฮดด้วยเนี่ย แค่ L I N มันก็ลินแล้วนะ ลินนะ เฮ้ย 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 นินจา นินจา ต้องแป๊บ นี่ วิธีเกียร์นะครับ นี่ โอ้โห เฟี้ยว เฟี้ยวเงาะ เฟี้ยวเงาะ โอ้โห กระป๋อง กระป๋องเปิด โอ้โห อีสิบ มึงแย่งกู เดี๋ยวไปดูเดนเลียมของมินาปินโตต่อ อือตายครับ ตาย <coughs> เนาะ ผมรู้สึกว่ายังจะมันเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าช่วง แต่ว่าช่วงผมบอกตรงนะ ช่วงหลังๆนี้มันไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วครับ นอกจากว่าคนที่ทำอีเวนต์เสร็จกันหมดแล้ว นะ แล้วก็อีเวนต์ อีเวนต์เนี่ยคือแบบแม่ง <laughs> มันง่ายจริงครับ คือแบบ มันเหมือนอีเวนต์ Ghostbuster เดี๋ยวอีเวนต์ เดี๋ยวรอบหน้าก็ Ghostbuster แล้วนี่ ผมจะเอาปืนแบบโคตรโหดสัตว์รัสเซียมาเล่นอ่ะ จะรีวิวปืนโบตอนให้ครบทุกกระบอกครับ สี่กระบอก มันก็มีแค่สี่เปล่าวะ อ๋อฮะเฮ้ย ขอเก้าพันเลยดีกว่า เอ้ย โอ้หกหกเก้าเก้า คือเลขมันสวยมากผมยอมรับ คือดูดิครับ เลขมันหกหกเก้าเก้า มึงอะไร โอ้โห บอสเกิดมาตายทันที <coughs> มันไม่ต่างอะไรกับ นี่ หมาตัวนึงอืมอืม คุงครับ ไม่ต้อง อ่า ฆ่าผมก็ได้ครับ คือไอ้ส้นตีนที่อยู่หลังผมมันฆ่าผมตายแล้ว โอ้โห นี่ไงไอ้คุง เกลียดแม่ง อะไร คือผมไม่เข้าใจมันเอาปืนปากแต่มาเล่นทำไมอ่ะ ทั้งที่ที่อีเวนต์นี้มันไม่ได้ให้ใช้ปืนปากแต่ เนาะ เจริญเนี่ย เจริญมันไรตัวใครตัวมัน อ้าว มีใครข้างหลังไม่เอ่ย ไม่มี เอ่อ รู้สึกว่าช่วงแรกๆบอสไม่มี แต่ช่วงหลังๆมานี่แบบบอสเยอะเนาะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่มันพูดเร็วเกินไปนะครับ ขอโทษด้วย ถ้าใครฟังไม่ทันก็รีโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยหลัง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  เย้ หมดเวลาก่อนนะฮะ เซ็งเป็ด เซ็งครับ โอ้โห เซ็งเลย เซ็งจุงเบย ไอคนที่มันคะแนนไม่ขึ้นก็เพราะไม่ไม่ใช้ปืนตามกติกาไง ไอ้ไฟ แอมไฟ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน่วยสิบร้อยพันหมื่น เฮ้ย เก้าหมื่นแล้วครับ เก้าหมื่นสามพัน เย้เย้ จะได้เก้าหมื่นห้าแล้วครับ จะได้ไปซื้อที่อัพสักทีหนึ่ง โอ้ แล้วผมก็ต้องมาซื้อหาทองอัพใหม่อีก เพราะพี่ตุ้ยก็ทำหายหมดเลย นะครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อที่อัพก่อน ตัวเร่ง แกดเจ็ต ตัวเร่งนี่ไงครับ แต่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 โอเค เหลือทองสิบก้อน เดี๋ยวนะ รอบนี้มันให้ยี่สิบห้าก้อนใช่ป่ะ เออ ก็ซื้อกระปุกใหญ่ไปเลยครับ อืม สามสิบ มา Superstar Welcome อือหือ เปิดมาไม่ต้องถาม อย่าลามปามถึงพี่นะน้อง ตี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวอ้าว ยับยืนงงในดงตีน โอ้โห นิน เออ นึกว่านินจา ไซบอก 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 เสร็จป๋า หมูตู้นะยูจ๋า มึงเอานี่ไปแดกครับ เป็นไงเจอมีดนะครับ รอบนี้แม่งแจกมีดเยอะชิบหายเลยยอมรับ โอ้โห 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 อย่ามาทางนี้พี่ไม่ต้อนรับ แต่ถ้าอยากรับกระสุนพี่จัดให้ ทำไมพูดแต่คำคมวะเนี่ย ก็ต้องขอโทษที่พูดไวเกินไป เอ้า ไม่ตายเว้ย โอ้โห อึดทนนาน อึดทนนาน แม่งยังไม่เก้าพันสักทีเหรอวะ อืมอ๋ออ๋อโทษครับ โทษครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> เยอะ นะครับ อ้าวอ้าวอ้าวยืนงงในดงทีน อ้าวอ้าวอยากยืนงงมั้ยล่ะ ตุ้ม อืม ที่ผมบอกตุ้มนี่ผมหมายถึงว่าอยากให้มันตุ้มแบบมีบอสเกิดมานะ ไม่ใช่ตุ้มแบบตุ้มระเบิด ถอยไป ถ้าใจไม่ถึง อย่ามาเล่นกับพี่ พอดีพี่ขาดอีกพันห้าไอ้พันสาม เอ้ย ว้ามาแวว เออแปดพัน โอ้ย ของนินจาอีกสักตัวนี่ หรือไม่ก็ใส่บอกสองตัวก็ได้ อ๋อหออ๋อหออ๋อหอ คือแบบในเซิร์ฟเนี่ย ผมเก็บหมดเลยแหละ <coughs> ที่หนึ่งแล้วเนี่ย ที่หนึ่งเป็นชาตินะครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนหมดวะน่ะ นั่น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  โอ้โห โอ้โห ใจเย็นครับพี่ ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห ว่าแล้วนินจา นินจาพันหนึ่งอ้านินจาพันคะแนน แม่งไง วิ่ง วิ่งนี่ครับ เอ๊ะ วิ่ง ไอโอวีตันทีวี โอ้ ตายครับ นินจาไปแล้ว ความหวังสุดท้าย ว้าว นินจายังไม่ตาย นินจายังไม่ตาย ฆ่านินจานะ ฆ่านินจาหนึ่งร้อยบวก โอเค คือแบบ ถ้าเกิดว่าผมเจอนินจา ผม ผมคือนินจามันตายที่ผมไง เอ้ย มันเกิดที่ผม แล้ว เอ่อ อย่างเงี้ย ถ้านินจามันอะพันหนึ่งพอดีครับ ทั้งตัวถ้าเกิดว่าฆ่ามันได้คนเดียว เออ พันหนึ่งพอดี แล้วมึงทำเชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> กลางหัวไหม เออ ยิงหัว ยิงหัว แล้วมันจะขึ้นว่า เครื่องบินหนีออกนะครับ เอ้ย นินจา ไอ้สัส อีสัส Jesus Christ โอ้โห อีสุด มันต้องด่าให้สุภาพหน่อยนะครับ อีสุด ทำเหี้ยอะไร คือผมกล่าวว่าชแนลผมจะไม่ให้ค่อยมีคำหยาบแล้วนะ แต่แม่งแบบ ไอ้สัสเอ้ย อ๋ออ๋ออ๋ออย่าพี่ใจเย็น ผมว่าเลเซอร์แม่งหลอน อ้อยอ้อยมั่วไปหมดแล้วครับ อืมไปยืนใส่เลเซอร์แม่ง เฮ้ย ไซบอร์ก อ๋อหอ แปดพันหก แบบภาพมั่วไปหมดแล้วครับ <laughs> นะ ผ่านไปประมาณสิบนาทีแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เช็คก่อน เช็ค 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 เฮ้ย อ่า What the hell เดี๋ยวนะครับ แม่งแดกคนเดียวเลยครับ ส้นตีน คือผมเครียดสัสๆอ่ะ คลิปเนี้ยไอ้เหี้ย อืม What the What the เอ้า ไอ้เหี้ยผมฆ่ามันแล้วทำไมมันไม่ตายวะ ก็เอาปืนอัดแม่งยังสามนัดน่ะ ใส่หัว เอฟ ด้วยนะ ผมเนี่ย เออ แล้วแม่งก็ไม่ตายอ่ะ ชิบหาย วันที่เอาแม่งบั๊กเยอะชิบหายแล้วครับ เกมแม่งก็ไม่เสถียร โอ้ยสัตว์ โอ้ยเฮ้ย คือกะว่าจะพูดให้ดีๆนะฮะ แต่มันพูดดีๆ หืม มานี่ดิ ลงดิ เหี้ย คือแม่งหัวร้อนจริงๆครับตอนเนี้ย มันโมโหจริงๆอ่ะ เออ ให้ทำไงได้ หืม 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 เอ้า ไอ้เหี้ย โอ้ย เน็ตเป็นไรเนี่ย เอา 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 ไปหมดแล้วครับ ประสาทจะแดกแล้ว อ่า ผมจะบ้าตายนะครับเนี่ย ตอนเนี้ยบอกเลยเนี่ย นะ อาจจะแบ่งเป็น part หนึ่ง part สองนะครับ <coughs> ผมบอกก่อนเลย เอ้า ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็เอาปืนจ่อหัวมันแล้ว ทำไมมันไม่ตาย โอ้ยอีกนิดเดียวก็จะได้แล้วเนี่ย โอ้ รำคาญ แบบ โคตรปวดหัวกับอีเวนต์ตรงเนี้ย เออ ได้สักทีสัตว์เลย โมโห โอ้ย หมื่นแปดนะไม่เอาแม่งนะธงทองเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวรออีเวนต์หน้าเลย หมายถึงอาทิตย์สุดท้ายนะคือวันพรุ่งนี้นะครับวันพุธ ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมแบ่งรอบหนึ่งรอบอ้าวได้ทองเฉย งงกับแม่งแล้วเนี่ย เดี๋ยว อ๋อต่อไปก็มีดครับได้ทองก่อนได้ปะเนี่ย ทองแล้วก็มีด แล้วก็เป็น เอ่อปืนแต่ผมไม่เอาแม่งนะครับ รำคาญนี่ ปวดหัวชิบหายอีเวนต์นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะแบ่งเป็นรอบหนึ่งกับรอบสองนะ นะครับก็ไม่ต้องสงสัยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ See you hello goodbye ค่อยๆตายกันหน่อยนะครับ